ผมลืมไปว่าผมเป็นเพื่อนกับพระเยซู ชื่อผู้เขียน คาเลบแดเนียล ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก YMI การเติบโตในคริสตจักรทำให้ผมมักจะได้ยินคำกล่าวที่ว่าพระเยซูคือเพื่อนของเราตลอดไป ผมได้ยินคำนี้อยู่บ่อยๆในชั้นเรียนพระคัมภีร์ พระเยซูจะถูกนำเสนอว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้ ผมได้ยินซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพระองค์ทรงรักผมมากเพียงใด พระองค์ทรงสละพระชนม์เพื่อผม และนั่นทำให้ผมควรจะแบ่งปันความรักนี้ไปให้คนอื่นๆ พระบิดาทรงรักเราอย่างไร เราก็รักพวกท่านอย่างนั้น จงติดสนิทอยู่กับความรักของเรา ผมมั่นใจว่าพวกคุณหลายๆคนก็คงเคยมีประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันกับผม แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลาผ่านไป เราหลายคนมักจะหลงลืมหัวใจของพระเจ้าในด้านนี้ ผมลืมสิ่งนี้ไปจนกระทั่งผมเรียนอยู่ปีที่3ในมหาวิทยาลัย ผมลืมความสัมพันธ์แบบเพื่อนที่ผมเคยมีกับพระเยซู ผมกลายเป็นคนใจแข็งกระด้างกับความสัมพันธ์อันอ่อนโยนที่พระองค์มีให้ผม หลายครั้งที่ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นลูกน้องของพระองค์มากกว่าคนที่พระองค์ทรงโปรดปราน ผมเพิ่งได้รับตำแหน่งประธานในพันธกิจคริสเตียนของมหาวิทยาลัยที่ประสบความสำเร็จ ในภาคเรียนนั้นเองที่ผมรู้สึกว่าวันเวลาของผมถูกยึดไปด้วยความเร่งรีบในการพยายามจะทำทุกอย่างให้สำเร็จ การอ่านพระคัมภีร์ของผมกลายเป็นเหมือนการบ้านที่ต้องทำ การอธิษฐานกลับตื้นเขิน หรือแม้กระทั่งในเวลานมัสการ ผมรู้สึกขาดจากความยิ่งใหญ่ที่เคยแสวงหาในการทรงสถิตของพระเจ้า ผมได้รับมอบหมายให้แบ่งปันข่าวประเสริฐกับผู้อื่น ซึ่งมันควรจะเป็นงานที่น่าชื่นชมยินดี แต่มันกลับเริ่มทำให้ผมรู้สึกเหมือนภาระมากกว่าการทำให้คนอื่นได้รับความรอด นั่นทำให้ช่วงเวลาที่พระเยซูมีร่วมกับสาวกของพระองค์ในบทสุดท้ายของพระธรรมยอห์นคือตอนโปรดของผมครับ พระเยซูได้เป็นขึ้นจากความตาย และปรากฏแก่เหล่าสาวกของพระองค์เพียงไม่กี่ครั้ง พวกสาวกได้ออกไปจับปลาและกำลังประสบปัญหาในการจับปลาไม่ได้ พระองค์ทรงเรียกพวกเขาจากอีกฝั่งหนึ่ง ให้เขาลองเหวี่ยงแหไปอีกด้านหนึ่งของเรือ เมื่อพวกเขารู้ว่าพระเยซูคือคนที่แนะนำ เปโตรก็กระโดดลงจากเรือเพื่อมาพบพระองค์ และสาวกคนอื่นๆก็ตามมา พวกเขาพบว่าอาหารเช้าได้ถูกเตรียมไว้รอพวกเขาอยู่บนฝั่ง ว้าว ผมเดาว่าพระองค์น่าจะใช้ช่วงเวลาสุดท้ายบนโลกนี้ไปกับการประกาศข่าวประเสริฐ รักษาคนป่วย หรือทำให้คนตายฟื้นขึ้นมา แต่เรากลับเห็นด้านที่ผ่อนคลายของพระองค์ บางทีเวลาช่วงนี้ พระองค์ทรงใช้ร่วมกับสหายของพระองค์ อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พระองค์กำลังสำแดงและพยายามบอกกับเราตลอดเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ บางทีช่วงเวลาที่พระองค์ทรงใช้ร่วมกับสหายของพระองค์ อาจจะเป็นสิ่งสุดท้ายที่พระองค์กำลังสำแดงและพยายามบอกกับเราตลอดเวลาว่า อยู่ในความรักของพระองค์ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าพวกเขาทำอะไรให้พระเยซูได้บ้าง แต่ข้อความนี้หมายถึงความรักที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาได้ และมากกว่านั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ ลองใช้เวลาสักครู่เพื่อจินตนาการถึงสิ่งนี้ อากาศเย็นๆในตอนเช้า กลิ่นของขนมปังที่สดใหม่ ความชื่นชมยินดีในการอยู่ร่วมกับเพื่อนที่คุณสนิท มันจะเป็นช่วงเวลาที่หอมหวานเพียงใด ที่พวกเขาได้มีความสุขกับพระเยซูโดยปราศจากกลุ่มคนจำนวนมากมาย ที่พยายามเข้ามาหาพระเมสสิยา พระเยซูพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้กำลังใช้เวลาช่วงสุดท้ายของพระองค์ก่อนเสด็จกลับสู่สวรรค์ เสิร์ฟอาหารเช้าให้เพื่อนๆของพระองค์บนชายหาด เราเองก็มักชอบหลงลืมความสวยงามของการใช้เวลากับพระเยซู พระองค์ทรงสั่งให้เราติดสนิทกับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงทราบดีว่าเป็นการง่ายเพียงใดที่เราจะถูกล่อลวงไปในทางที่ผิด แทนที่จะมีความสัมพันธ์กับพระองค์ เมื่อเราตอบรับคำเชิญของพระองค์ที่เราจะอยู่ในพระองค์ในฐานะเพื่อน เราจะเป็นอิสระ อิสระจากความคาดหวังต่างๆ อิสระจากภาระที่เราแบกอยู่บนบ่าตลอดเวลา อิสระจากความละอายที่เราดีไม่พอสำหรับแผ่นดินของพระเจ้า การได้เรียนรู้สิ่งนี้ทำให้ชีวิตของผมคลายจากความตึงเครียด ที่ผมเองก็ไม่รู้ตัวได้ว่าผมแบกมันอยู่ ผมรู้สึกเหมือนอิฐจำนวน10ถุงได้ถูกยกออกจากบ่าฝ่ายจิตวิญญาณของผม ผมได้เห็นถึงพระวจนะของพระเจ้ามากกว่าที่เคยเห็น เมื่ออธิษฐานผมก็ไม่ได้ใส่ใจในช่วงเวลามากนัก ช่วงเวลาของการนมัสการกลายเป็นการตอบสนองด้วยการสรรเสริญของผมจากสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ สิ่งที่ผมเคยทำเพียงเพราะหน้าที่ก็กลายเป็นความสัมพันธ์และการได้ใช้เวลากับพระองค์ด้วย ผมหยุดที่จะพยายามอย่างหนักเพื่อทำตามทุกกฎที่ผมได้ตั้งขึ้นให้ตัวเอง และผมก็ได้พบกับสันติสุข ผมสัมผัสได้ถึงการทรงสถิตของพระองค์ในทุกๆที่ ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนหรืออยู่กับใคร ชีวิตของผมเมื่ออยู่กับพระองค์ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่กิจกรรมเกี่ยวข้องกับฝ่ายวิญญาณเท่านั้น การทรงสถิตของพระองค์อยู่ในช่วงเวลาที่ผมกำลังทำอาหาร เดินทางไปเรียน หรือแม้กระทั่งกำลังดูภาพยนตร์ ผมรู้สึกได้ว่าพระองค์ทรงสนใจไม่เพียงแต่เมื่อผมมีวินัยในฝ่ายจิตวิญญาณเท่านั้น แต่ก็ทรงสนพระทัยแม้ในเรื่องทั่วไปในชีวิตของผมด้วย ผมได้กลับมามีความสัมพันธ์กับเพื่อนที่ห่างหายไปนานแสนนาน และนี่แหละคือสิ่งที่ผมต้องการจริงๆ สำหรับใครที่กำลังอ่อนแรง เหนื่อยล้าหรือรู้สึกหมดกำลัง วันนี้ให้เราพักสงบในพระองค์ หายใจเข้าลึกๆ และจดจำความจริงนี้ที่ผมยึดถืออยู่ เมื่อใดก็ตามที่ผมกลับสู่วงโคจรของภาระหน้าที่ พระองค์ทรงสนุกกับคุณ พระองค์ทรงรักที่จะใช้เวลาร่วมกับคุณ และพระองค์ไม่ได้คาดหวังความสมบูรณ์แบบ 100% หรือเวลา 100% จากคุณ คุณมีสิทธิที่จะพักพิงในพระคุณของพระองค์ เพื่อที่จะได้รับอิสระจากภาระต่างๆในชีวิตของคุณ